นมัสการค่ะ อาจารย์
อ้าว เจริญพร
จ้า
เจ๊อุ๊นำโชค
ผิดอีกแล้ว ผิดอีกแล้ว ชื่อ
เจ๊อุ๊เฮง
เจ๊อุ๊พาเฮงค่ะ
โอ้ พาเฮง ดวงพาเฮงบ่ดี เอาดวงเฮง
แน่ ให้มันดีนะ เสียงจักเทื่อ
ว่าจังได๋
กะมื้อนั้นไปเนาะ ก็ได้ไปหาอาจารย์สัมภาษณ์แล้ว บัดนี้อาจารย์ไปนครพนมนี่เนาะ แม่นบ่
อ๋อ ผมก็กลับ พระอาจารย์ก็กลับมาเมื่อคืนนี่
ค่ะ ว่ามันมาบ่เนาะ เอฟซีเพิ่นก็ถามว่ารอค่ะ รอนะคะ ว่าซั่น ว่าอาจารย์กลับมาไปเนาะ ว่าซั่น เจ๊อุ๊ก็อดบ่ล้นทนบ่ไหว ก็เทิงอยากถามนำหั่นล่ะว่าเป็นใดเลขสัญจรแต่เก่าปู่คือมาเน้นให้คักแท้ซุเที่ยวน่ะซั่นเด้ บัดนี้เจ๊อุ๊ก็เลย อยากถามแหมค่ะอาจารย์
ว่า
ว่าหลังจากที่ปู่มาแล้ว มาแต่นครพนม ปู่มาหาอีกบ่ค่ะ เมื่อคืนนี้
เอาไปฟันเลย ฮะ ฟันเลย
เอาเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น คือสิฟันไวแท้ บ่เว้าอิหยังให้ฟังแหน่บ่ว่าเป็นใดปู่มาแหมค่ะ
เพิ่นบ่ได้เว้ามาฟังทำเพลง เพิ่นมาจัดการ บอกจบแล้วก็ลุกไปโลด
บ่ มาเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
ฮะ
มาเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
โอ้
เอาว่าซั่น เดี๋ยวอันไปนครพนมไปจั่งใดว่ามาจั่งใดนี่ก็เว้าสู่ฟังแหน่ ไปจั่งใดฮอดไสซั่นนี่
โอ้ ไปก็ฮอดธาตุพนมมาลา ก็ไปรับอัน
<laughs>
น้องจะไปไส ไปนครพนม ไปรับไปธาตุ ไปรับอันนั้นพัดยศเพิ่น ไปเป็นหมู่เพิ่น
โอ้ ค่ะ คือว่าสิไปเที่ยวทั้งอื่นทั้งอือนำซั่นนี่ ไปนอนทั้งอื่นทั้งอือ ไปนอนอยู่นครพนมบ่มีอิหยังมาสะกิดน่ะบ่ซั่นนี่
ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวอยู่มุกดาหาร ไปนอนอยู่วัดป่า
ค่ะ
วัดป่านี่ไปนอนเลย ฝัน จนผีอำ จนมาพระมหากลางป่ากับอันจันเล่สั่งลุยเนี่ยลุกขึ้นมานั่งเฝ้า
เอ้า ผีจังได๋คือกล้ามาอำพระค่ะ
เอ้า มันได้ซ่อนไผมันอำมาซิบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
โอ้
เฮาก็บ่ได้ย้านเนาะ
ค่ะ
แต่มาอำเฮานะ ปล่อยเฮาฮ้อง อ้าว จังซี่เนาะ
โอ้ ค่ะ
อันนั้น
มาจังได๋ค่อยได้อำค่ะ ผีน่ะ
บ่ บ่ได้อ่านว่ามันไหลเลย พระมหากลางป่ากับอาจารย์เล่สั่งลุย มันก็เลยมานั่งเฝ้ากันนั่งเบิ่งบัดนี้ว่ามันสิบอกเลขบ่เนาะ เขาว่า
โอ้ <laughs> ฝันว่าจังได๋คือจนได้อำปานนั้น
ฝันว่ามีปู่อยู่หั่นน่ะ ปู่อยู่เขา มันเป็นวัดป่า
ค่ะ
ไปนอนนั่นเพิ่นมาเขียนให้ เขียนเลข 3 3 3 3 3 3 3 3 แล้วก็ขีดข้างใต้เป็นเลข 8 8 8 8 8 ซ้ำนี่ล่ะ
เอ้า จั่งใดคือเฮ็ดจั่งซั้น
เอ้าก็บ่ฮู้จักอันนี้ก็เว้าตาม
ก็จั่งว่าอันฝันแหม 33333 ติ
บัดนี้ตื่นขึ้นมาเลยมาเว้าให้อาจารย์เล่สั่งลุยกับอันพระมหากลางป่าฟังนั่นน่ะ ห้วย
ค่ะ
มันที่เมื่อคืนก็จังว่าได้หลายตัวว่าซั่นเนาะ
โอ้
ว่าว่าซั่นเด้ ซุมหนึ่งว่าซุมมัน
เอ้า
พระมหากลางป่าอาจารย์เล่สั่งลุย
ค่ะ ค่ะ เอ้า
มาเขียนเป็นเลข 3 นี่ เลข 3 เป็นสีขาว
ค่ะ
เลข 8 เป็นสีดำ
ค่ะ
เท่านั้นน่ะ บัดนี้เมื่อต่อมาก็ไปนอนอีกวัดหนึ่ง
ค่ะ
ฝันว่ามีแต่คนชุดขาวนะมาอุ้มมาโฮมนะ
ค่ะ
นั่นล่ะ มันก็สิบ่ดีอยู่บ่ซั่นดอก
เอาก็สิดีตั๊ว ฝันเห็นคนชุดขาวกับพญานาค ถ้าได้ซุมนุ่งชุดขาว
น้อย บ่มีดอกพญานาค
ตะเก่า ตะเก่าคันนุ่งชุดขาวแม่นพญานาคแท้เด้อาจารย์ ตามที่เคยฝันน่ะเนาะ เป็นสายพญานาคแท้เด้
เว้าสิแต่บวชมาบ่ทันเคยเห็น บ่ทันได้ฝันเห็นพญานาคจักเทื่ออยู่นี่ 14 15 ปีนี่
ค่ะ
เชื่อบ่
เอาก็สิเชื่อตัว อาจารย์เว้าสู่ฟังคักปานนี้ บ่เชื่อจั่งใดเนาะ
อันซุมหนึ่งว่าฝันในโลกถ้ำพญานาค จักถ้ำพญานาคเป็นไงก็บ่ฮู้นะ บ่จักดอก เพราะว่าเขาบ่เคยฝันนั่นนะ อันนั้นมันก็มีส่ำนั้นน่ะ
ค่ะ
อันที่ไปน่ะ
ค่ะ
อันตัวเลขมันบ่แม่นเลย เพิ่นมาเขียนให้เบิ่งซื่อๆนั่น อันบ่ได้บอกให้ไปซื้อให้ไปหยังนี่
ค่ะ
แต่เพิ่นสิจัดการเอาเองสิ แต่ว่าเพิ่นมาเขียนจังซั่นให้เห็นนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้กลับขึ้นมาก็มาฮอดบ้านเมื่อคืน มาฮอดวัดเมื่อคืน 3 ทุ่ม
ค่ะ
3 ทุ่มก็มา แล้วก็มาอาบ มาสรงน้ำหยังก็พักผ่อน คนมีโชคก็นั่งกอดหมอนอยู่เทิงกุฏินี่ล่ะ
<laughs>
พวกนี้นะ
3 ทุ่มน่ะ
เออ
3 ทุ่มยังมานั่งรออาจารย์อยู่น่ะ
เออ
ป๊าด คนมีโชคนี่คือสิบ่หลับบ่นอนเนาะ เที่ยวจอบเที่ยวส่องเที่ยวหย่องมา คือสิบ่หลับบ่นอน คือสิบ่เฮ็ดหยังเนาะ ถ้ามาจอบแต่อาจารย์บ่ หือจั่งใดเนาะ
กุญแจก็เอาไว้ให้ในกุญแจกุฏิน่ะ
น่ะ คือจอบซั่น คือบ่เปิดเข้าไปนอนถ่าอยู่ในกุฏิ
เปิดมานอนในกุฏิ มาถ่าในกุฏิตั้งแต่ 6 โมงแลง ฮอด 3 ทุ่ม
โอ้ ค่ะ อาจารย์ว่าสิกลับมาซั่นบ่ค่ะ คือได้มาจอบ
ฮะ
อาจารย์ว่าสิกลับมามื้อนี้ซั่นบ่ค่ะ คนมีโชคคือได้มาจอบ
งานมันเสร็จ มาฮอด ออกจากนครพนม มาฮอดอุดรนี่ประมาณเกือบๆ ทุ่มนะ
ค่ะ
เกือบทุ่มก็เลยสวดเฮ็ดนั่นสวดนั่นสวดนี่เพิ่นแล้วก็จังได้มานะ
ค่ะ เอาอันอาจารย์ไปรถนำเที่ยวหือขับรถไปหือไปจั่งใดค่ะ ไปเป็นขบวนบ่ค่ะ
มีคนขับรถพาไป
มีคนขับรถ
รถไปออกเลขเข้า ทะเบียนรถน่ะ
เลขทะเบียนรถ เลขหยังคะอาจารย์
8579ที่พระอาจารย์นั่งไปมันไปออกลาวแล้วเมื่อแรกวันจันทร์
อ๋อ 8579 ติ เอาออกแล้วแล้วก็ออกไทยได้อีกเด้อค่ะอาจารย์
เออออกใส่กันซ้ำมาสั่นบัดนี้ฟังบัดสิเอาว่าเรานี่สิตัวเน้นน่ะ
เอาก็เอาตัวบ่เอาจังได อาจารย์จ๋าอาจารย์คะบ่เอาจังใดคะ โทรมาตั้ง 8รอบแล้วจอบคือกันล่ะแต่ว่าหั้นบ่ได้ไปนั่งเทิงกุฏิคือคนมีโชคดอกค่ะ
อ๋อ เอาฟังดีๆ
ค่ะ
9 9 7
ฮะ เอ้าเป็นหยังคือว่าซั่นเนาะบัดนี้เอาฟ้าวเด้ออาจารย์เด้อเดี๋ยวเอาปากกาก่อน ฮัลโหล
โหล
เอาฟ้าวเด้อเอาฟ้าวเด้อกำลังหาคู่มืออยู่ เอาก็ได้บอกวางซั่นเพิ่นมาวางไหนปู่น่ะอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ฟังมันจบก่อนฟังมันจบก่อนสิบอก
โอ้ค่ะค่ะ
9 9 7
ค่ะ
กับ097จำนั้น
อุ๊ยเอาฟ้าวเอาฟ้าวเดี๋ยว097ก็มีอยู่แล้วนี่นา กับ997ติ เดี๋ยวกันเด้อค่ะ9
ถ้ามันเป็นเบิ้ลมันสิเบิ้ล99กับ33จำนั้นเด้อ
ถ้าเป็นเบิ้ล
ถ้าเบิ้ล
จะเป็น99กับ33
จำนี่ล่ะ
ค่ะ ปู่วางสั้นบ่ค่ะ
เออ
ก็สิวางสั้นยามปู่มาเพิ่นสิสาธยายว่านั่นเป็นสั้นซี้นะบัดที่นี่กับ
เพราะว่า เพิ่นเอามาอีกแล้วเอาซุปเก่ามาให้อีกแล้วเมื่อคืนนี่
เอาอีหยังค่ะของเก่าน่ะ
กุ้ง กับไข่
กุ้งกับไข่
นั่นล่ะ
กุ้งกับไข่ กุ้งกับไข่มันสิเป็นกุ้งเก้าไข่ศูนย์อ้าว มันสิเป็นแต่เป็น90แท้น้อบาดนี้น้อ ก็เว้าไปซื่อดอกละว่าห่าลางเที่ยว่ามันเคยเป็นซั้นเนาะ
อืม
เอามาให้เมื่อคืนเอาไข่มาจักหน่วยเอากุ้งมาจักโตค่ะอาจารย์
อืม
เอาไข่มาจักหน่วย กุ้งมาจักโต
นั่นนะตามนั่นนะ
โอ้ ก็สิว่าจั่งซั้นตอนนั้นเนาะที่ว่าคนเอาไข่มาเท่าใดกุ้งมาจักเท่าใดตอนนั้นน่ะว่า เจ้อุ๊ได้ถามอยู่แต่ว่าอาจารย์บ่เว้าสู่ฟังเอาไปมามื้อเลขออกแล้วเว้าสู่ฟังว่าเท่านั้นเท่านี้แหมบัดนี้เลยสงสัยแหมค่ะ มันติดอยู่ในใจเลยค่ะก็เลยอยากถามรายละเอียดแหมค่ะ <laughs>
กุ้งในงวดนี้นะ
กุ้งใหญ่จักโตค่ะอาจารย์จักโต
บ่มีจำนวนมันนับบ่ได้
โอ้นับหลายโพดบ่ค่ะอ๋อมาแล้วยังคนมีโชคมายังค่ะ
ฮะ
คนมีโชคมายัง
เป็นหยัง
อ้าวก็คือว่านั่งอยู่นี่ว่าเอาพร้อมกันแล้วอยู่ไสสันนี่ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมันก็มาฮอดนี่พุ่นเพิ่นดีลา
โอ้บ่ บ่เอ้าจะแม่นลีลาเนาะติหรือสิเปลี่ยนชื่อว่าคนมีโชคบ่สิได้เป็นนี่สิได้ลีลาหลาย
ตามนั่นนะ
จ้าจ้าก็ดีอยู่ดอกเนาะฮะ
คือ ไอ้คือว่าไงให้เน้น97
97ค่ะ
มันก็ไม่สลับมี9อ่ะถ้าเพิ่นมันก็เป็น99กับ33
ค่ะ เน้นเนาะเน้น97เนาะ
นี่เน้นโพดจ้ะ
ก็จั่งซั้นตัวก็เน้นตัวนั้นก็ยังว่าเน้นเนาะ97ตัวเดียวบ่ค่ะอาจารย์
ก็มีสองคูณตัวที่ให้ที่เพิ่นมาอันนี้ไว้นะมี097กับอัน
997
99เท่านั้นตัว
ค่ะก็เท่านั้นอยู่แต่ว่าก็หมายถึงว่าก็สิเป็น97เนาะค่ะ
ที่คอยว่าคอยเบิ้ลน่ะคอยถ้ามันเบิ้ลน่ะนะเพื่อมันเบิ้ล
ค่ะ ค่ะถ้าเบิ้ลเนาะ
99กับ33
ค่ะ
เท่านั้นน่ะ
99กับ33เนาะค่ะ
อืม ทำนี่บ่
ค่ะก็สิตัวนี้ตัวก็ได้ตัวได้ตัวเลขก็ได้แล้วเวลาก็ได้แล้วเนาะคุยกันตั้งบักโดน
สาธุสาธุ
ค่ะค่ะนมัสการค่ะ
สาธุ
จ้าจ้าจ้า
สาธุ